สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่อง Story of Thailand วันนี้ทางช่องมีเรื่องสั้นมานำเสนอเกี่ยวกับสองแม่ลูก ที่มีชีวิตอยู่ด้วยกันตามลำพัง ในเรื่องที่มีชื่อว่า คุณแม่ครับ ให้ผมได้ช่วยเถอะนะ
บ้านไม้หลังเล็กๆ ริมคลอง มีเพียงสองคนแม่ลูกอาศัยอยู่ด้วยกันมาตลอด 15 ปี หลังจากพ่อจากไป ต้น เด็กชายวัย 15 ปี เรียนอยู่ชั้นม.3 เป็นเด็กเงียบๆ ขยันและรักแม่ ป้าหวาน แม่ของเขาเป็นแม่ค้าขายกับข้าวที่ตลาดเช้า ทุกเช้าก่อนฟ้าสาง ต้นจะลุกขึ้นมาช่วยแม่ตั้งหม้อ หั่นผัก ปรุงน้ำแกง ต้น ไปหยิบหัวหอมให้แม่หน่อยลูก ครับแม่ เอาหอมแดงหรือหอมใหญ่ หอมแดงจ้ะ จะทำน้ำพริกกะปิ กลิ่นแกงจืด ลาบหมู และไข่พะโล้ คลุ้งไปทั่วครัวไม้ พอถึงตี 5แม่จะหาบข้าวแกงไปที่ตลาด ส่วนต้นจะล้างจานแล้วแต่งตัวไปโรงเรียน ช่วงนี้แม่เริ่มขายของได้น้อยลง ข้าวแกงที่เคยขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมง กลับเหลือเยอะทุกวัน บางวันต้นเห็นแม่เก็บของกลับบ้านด้วยสีหน้าเงียบๆ ค่ำวันหนึ่ง แม่พูดขึ้นระหว่างที่ทั้งสองนั่งกินข้าวเย็นที่บ้าน ต้น แม่ถามอะไรหน่อยนะ ถ้าแม่จะไปทำงานพิเศษตอนเย็น ลูกจะโอเคไหม งานพิเศษเหรอครับ ใช่จ้ะ แม่จะไปล้างจานร้านข้าวต้มข้างถนน ใกล้ๆตลาด จะได้พอมีเงินจ่ายค่าหนังสือกับชุดเรียนของลูก แม่เหนื่อยอยู่แล้วนะครับ ผมช่วยหาเงินก็ได้ ยังไงลูกก็ต้องเรียนให้เต็มที่ แม่เหนื่อยได้ แต่อยากให้ต้นสบาย คืนนั้น ต้นนอนพลิกไปพลิกมานาน ในใจรู้สึกผิดที่ตัวเองเป็นเหตุผลให้แม่ต้องทำงานหนักขึ้น วันถัดมา เขาแอบไปที่ร้านข้าวต้มหลังเลิกเรียน ร้านตั้งอยู่ริมถนนใต้แสงไฟสลัวสลัวๆเขาเห็นแม่กำลังล้างจานมือเปื่อยๆกับผู้หญิงอีกคน ต้นเดินเข้าไปหานิ่งๆ แม่ครับ ผมมาช่วยล้างจาน ต้น มาทำไมลูก กลับบ้านไปเถอะเดี๋ยวไม่ได้นอน ผมไม่อยากให้แม่ลำบากคนเดียว ผมทำได้ แม่มองลูกชายแล้วน้ำตาคลอ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร เขาสวมผ้ากันเปื้อนเก่าๆ และเริ่มล้างจานข้างๆแม่ จานแล้วจานเล่า มือเปื่อย แต่ใจกลับอุ่นอย่างประหลาด ตั้งแต่นั้น ต้นจะมาช่วยแม่ล้างจานทุกเย็นหลังเลิกเรียน วันไหนมีการบ้านมาก เขาจะนั่งทำมุมหนึ่งของร้าน แล้วค่อยล้างจานช่วงหลัง3 ทุ่ม มีคืนหนึ่งขณะล้างชามอยู่ ต้นถามแม่ขึ้นเบาๆ แม่ครับ ถ้าผมโตขึ้น แล้วเป็นครูหรือวิศวกร หรืออะไรก็ได้ที่ได้เงินเดือนดีๆ ผมอยากให้แม่เลิกทำงานทั้งหมดเลย แม่ไม่ต้องการอะไรจากต้นเลยลูก แค่ต้นได้เรียนได้มีอนาคตดีๆ แม่ก็สุขใจแล้ว แต่ผมอยากตอบแทนแม่บ้าง ต้นตอบแทนแม่แล้ว ทุกครั้งที่ต้นคิดถึงแม่ แม่ก็พอแล้ว คืนหนึ่ง หลังจากที่ทั้งคู่กลับมาบ้าน ต้นเอาซองจดหมายเล็กๆ ส่งให้แม่ นี่อะไรลูก เงินที่ผมเก็บได้ครับ ผมช่วยเพื่อนทำสรุปบทเรียน เขาให้ค่าตอบแทน ผมไม่ได้ใช้เลย ต้น แม่ไม่อยากรับเงินจากลูกนะ ผมให้ในฐานะลูกชายคนหนึ่งที่รักแม่ที่สุดในโลก ต้นกอดแม่แน่น เสียงสะอื้นเบาๆ ดังท่ามกลางความเงียบของค่ำคืนนั้น วันเวลาแม้จะยังคงยากลำบากอยู่บ้าง แต่สองแม่ลูกกลับยิ้มให้กันได้บ่อยขึ้น ความเหนื่อยกลายเป็นเพื่อนร่วมทาง และความรักกลายเป็นแรงผลักให้พวกเขายังเดินต่อ เพราะในโลกที่อาจไม่เมตตาเท่าไรนัก บ้านไม้เล็กๆริมคลองหลังนี้ ยังคงเต็มไปด้วยความอบอุ่นเสมอ
จบแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อย แต่คราวหน้าฟังกันยาวๆแน่นอนครับ ขอขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ สวัสดี